ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ วันนี้เราจะมาเปิดตัวโฉมใหม่ของ Java ที่เพิ่งปรากฏขึ้นในปี 2024 นี้นะครับผมก็คือตัว JAVA VOLATA นะครับผม หรือว่าภาษาอิตาลีเขาจะพูดว่า VOLATA อะไรสักอย่างนะครับผมไปศึกษามาเรียบร้อยแล้วคำว่า VOLATA ตัวเนี้ยก็คือเป็นภาษาอิตาเลียนนะครับผมที่แปลว่าเคลื่อนที่ไปด้านหน้า หรือว่าการวิ่งพุ่งไปด้านหน้า ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าสไตล์ของ Java ก็คือ Design in Italy แล้วก็เป็นรถที่ค่อนข้างทันสมัยนะครับผมมี UCI ในราคาประหยัดที่ทั่วโลกสามารถขายกันได้ในราคาสบายกระเป๋า ตัว Volata นี่เหมาะกับใครนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะหาเสือหมอบสักคันหนึ่งที่เป็นทรง all round ปั่นสบายปั่นไกลๆ ปั่นได้ทั้งวันออกกำลังกายดีๆ องศาไม่ลำบากชีวิตมาก ขอแนะนำเลยครับ เพราะว่านานๆทีจะมีรถคาร์บอนไฟเบอร์ที่เป็นรถ all round แบบนี้มาให้คุณ ถ้าพูดถึง range แล้วนะครับผมในราคาที่เปิดตัวมาแพงที่สุดของ Java ก็ต้องยกให้ตัวนี้ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัว Java Fuoco 5 นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว 105 อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเกรดพอๆกันองศา geometry ไม่เหมือนกัน อันนั้นเขาจะเป็นทรง Aero นะครับผมตัวนี้จะเป็นทรง All Round แต่ว่าตัวนี้จะมาเปิดตัวครั้งแรกแบบเต็มกรุ๊ปกันไปเลยนะครับผมมาพร้อมกับเกียร์ Shimano 105 R 7020 แบบเต็มกรุ๊ปกันเลย แต่ตัวนี้จะเป็นตัวรองนะ ผมไม่เห็นในเว็บไซต์ต่างประเทศ มันจะมีตัว DI เข้ามาด้วย แต่ว่าบ้านเราเอาตัวดึงสายมาก่อนนะครับผมเพราะราคามันยังประหยัดอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่อยๆ กันตาม part แล้วกัน เดี๋ยวเราจะรีวิวตั้งแต่ข้างล่างสุดยันข้างบนสุดตามสไตล์ปาล์มไบไซเคิลเลยว่าคันนี้คุณจะได้อะไรไปบ้าง เริ่มต้นกันที่ยางครับ ยางตัวนี้ก็จะได้จาก Michelin Dynamic Sport ไปนะครับผมจะเป็นหน้าแบบว่าซิ่งซิ่งเรียบๆกันเลย จะมีขนาดอยู่ที่ 700คูณ25 C ในอนาคตถ้าคุณบอกว่าใส่ 28 ได้ไหม สบายครับ พื้นที่เหลือเฟือใส่ 28 ก็ได้ แต่จริงๆนะ ผมว่านะ 30 32 ใส่ได้นะ ในสเปคเขาไม่ได้บอกนะครับผมแต่ว่าพื้นที่เหลือเฟือจริง ๆ ต่อมาคือด้านชุดล้อครับ ในราคาเริ่มต้นแบบนี้ 40,000 กว่าๆคุณได้ล้อคาร์บอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ล้อคาร์บอนจากเดก้ามีความสูงอยู่ที่ 50 mm ด้านซี่นะครับผมก็จะเป็นการซ่อน nipple ไว้อยู่ด้านในเพิ่มความ aerodynamic ให้กับท่าน แล้วก็ด้านดุมก็เหมือนกันนะครับผมจะเป็น straight pull หรือว่าการเอาซี่ขึ้นแบบตรงๆแบบนี้ไม่ใช่แบบ hook แบบสมัยเมื่อก่อนแล้วนะครับผมก็ถือว่าสวยงามลวดลายสวยงามงานใช้ได้นะครับผมแล้วก็ตัว disc นะครับมาพร้อมกับระบบที่เป็นน็อต6 bolt มาดูด้านแกนกันนะครับผมด้านแกนตัวนี้ก็จะเป็นแกนของมาตรฐานของเสือหมอบในยุคปัจจุบันนี้ที่สามารถใช้ได้ทั้งหมดทั่วโลก ก็คือใช้แกน 12 มิลนะครับผมจะเป็นแกนใหญ่ True Axle มีขนาดด้านหลังอยู่ที่ 142 ด้านหน้าจะมีความกว้างอยู่ที่ 100 ใช้แกน 12 เหมือนกันนะครับผมลองฟังเสียงกันดูนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมเป็นการเริ่มต้นที่ดีซื้อครั้งเดียวจบต้องยกให้ยี่ห้อนี้นะครับผมต่อมาคือด้านชุดขับเคลื่อนด้านชุดขับเคลื่อนไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเลย เพราะว่าคำเดียวครับ เต็มกรุ๊ป แน่นอนครับ ตัวนี้คือเต็มกรุ๊ปแล้วก็เป็น generation ใหม่ของ Shimano 105 ล่าสุดแล้วก็คือตัว Shimano R 7020 Hydraulic นะครับผม 12 Speed Full System มือแน่นอนครับ 7020 นะครับผม สับจานหน้าก็เป็น 105 ตัวตีนผีเดี๋ยวนี้มีขนาดเดียวแล้วก็คือขายาวที่สามารถขึ้นได้ถึง 1136 นะครับผม ตัวนี้ให้มาแบบว่า 1134 ของ Shimano ตัวคาสเซ็ตตัวนี้ได้ของ Shimano ด้วยนะครับผมจะเป็น 12 speed รหัสเดียวกันเลย ก็ได้ 1134 ไปได้ทุกที่ ทั่วไทยอ่ะไม่ได้บอกทั่วโลกนะครับแบบทั่วไทยว่าตัวเนี้ยครั้งเดียวจบ โซ่ก็จะเป็นโซ่ของ Shimano เช่นกันนะครับผมราคาเซ็ตละ 1,000 บาท ตัวนี้ก็จะได้โซ่ของ Shimano ไป ส่วนจานหน้าที่เลือกไซส์มาให้ก็คือ 52 36 นะครับผมหรือว่า Semi Compact อยู่กลางๆ ไม่เล็กจนเกินไป ไม่ใหญ่จนเกินไป ผมก็ใช้ขนาดนี้นะครับผม 52 36 ขาจานยาว 170 ครับ ไซส์นี้คือไซส์ผม อันนี้คือมาตรฐานที่ผมเซ็ตรถของผมไว้เลยตอนนี้นะครับผมแล้วก็ผมอยากได้คาสเซ็ตใหญ่ๆ แบบเนี้ยตัวนี้ตอบโจทย์ครับ ไปได้ทุกที่ความเร็วขึ้นเขา Drive Train ชุดนี้ถือว่าจบนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือยุคนี้มันคือดิสเบรกไง แล้วก็ได้ดิสเบรกที่เป็นไฮดรอลิกแบบนี้มาแล้วนะครับผมมูลค่าของ groupset ตัวนี้ขายอยู่ที่ 25,900 บาทเต็มกรุ๊ปแบบนี้ ต่อมาคือด้านตัว frameset นะครับผมด้าน frameset ตัวนี้ก็ถือว่าโดดเด่นสำหรับรถยุคใหม่ 2024 Generation ใหม่แบบนี้ อันนี้ถือว่าเป็นตัวแรกในรอบหลาย ๆ ปีเลยที่เป็นเฟรม all round นะครับผมส่วนมากเขาออกมาเขาเน้นการตลาดอยากจะเท่ไว้ก่อนจะขายแต่ aerodynamic ตัวนี้จะเป็น all round ที่ปั่นสบายนะครับ อันนี้คือองศาที่เป็นไซส์ที่ผมใช้เลย 174 นะครับผมตัวท่อตั้งตัวนี้จะเป็น 48 ส่วนท่อยาวก็จะประมาณ 52 ถ้าของผมเนี่ย 174 มันจะอยู่ระหว่างไซส์ S กับไซส์ M นะครับผมแต่ว่าเป็นผมเนี่ยผมยังก้มได้อยู่ ผมก็จะเลือกไซส์นี้นะครับผมจะใช้เป็นไซส์ S ที่มีความยาวอยู่ 52 แบบนี้ก็แล้วแต่นะครับผมว่าใครถนัดแบบไหนสามารถปรึกษาก็ได้ อย่างเช่นสูงแบบ กลางๆเนี้ย165 166เนี้ย หรือว่า 170 73 74 75 นะครับ มันสามารถเลือกได้ว่าจะเอา under หรือจะเอา over นะครับ ปรึกษาได้เรื่องไซส์นะครับผมเรามีของบ้างไม่มีของบ้างเราปรึกษาเราบอกเต็มที่นะครับผมต่อมานะครับผมก็คือด้านวัสดุแล้วก็มาตรฐานของเฟรม ด้านวัสดุตัวนี้จะใช้เป็นคาร์บอน T800 นะครับผมแล้วก็จะมีเครื่องหมาย UCI การันตีคุณภาพให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ย UCI ตรงนี้แล้วก็ตรงตะเกียบต้องมีอยู่แล้วนะครับผมจะเป็นมาตรฐาน UCI ทำไม Java ถึงทำได้ เพราะ Java ไม่ได้ขายแค่แบบนิดเดียวไงเขาทำทีเขาทำเป็นโรงงานใหญ่มากนะครับแล้วเขาขายทั่วโลก เพราะฉะนั้นเขาก็ ช่วยกันกระจาย cost ต่างๆ ให้ไปทั่วโลก เน้นปริมาณแล้วก็คุณภาพนะครับผมต้องยกให้แบรนด์นี้เขาขายดีจริงๆนะ ตัว Fuoco ปีปีขายได้เยอะมากนะครับผมตัวไม่ว่าจะเป็นตัว L2 ตัว 105 ก็ตามตัวนี้มาแน่นอนนะครับ ต่อมาคือด้านตัว control ครับตัว control ตัวนี้ก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกัน มีรูให้ใส่ bar fly ด้านล่างนะครับผม 2 อัน ซ่อนสายเอี่ยม ความยาวของ stem นะครับผมอยู่ที่ 90 ส่วนความกว้างของตัวแฮนด์อยู่ที่ 420 มิลนะครับผมก็ถือว่ามาตรฐานในการปั่นปัจจุบันนี้ อันนี้พูดง่ายๆคือคันนี้ผมปั่นปุ๊บผมไม่ต้องแก้อะไรเลยนะครับผมเป๊ะ ของตัวผมมากๆเลย ต่อมาคือด้านตัวหลักอานนะครับผมตัวหลักอานตัวนี้ก็จะซ่อนตัวรัดหลักอานต่างๆ อยู่ด้านในเนียนกริบเลย จะเป็นลักษณะของตัว D นะครับผม D shape แบบนี้แต่ว่า D มันจะหันหลังออกเพื่อการรีดลมที่ปะทะออกไปนะครับผมก็แล้วแต่การดีไซน์ของเขานะครับผมแต่ว่ามันก็เท่ดีมากๆเลยมาพร้อมกับเบาะจาก Fizik แน่นอนครับ เบาะ Fizik ตัวนี้ก็ราคา 3,000 กว่าบาทแล้ว ถือว่าเป็นตัวท็อปของ Java ที่จัดให้หนักๆ เยอะๆ แบบนี้เลย โอเคครับ ก็ มาดูน้ำหนักกันมาดูน้ำหนักกันแล้วเดี๋ยวค่อยฟังความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ น้ำหนักชั่งทั้งคันนะครับผมคันนี้อยู่ที่9โล04 อันนี้ชั่งต่อหน้ากล้องเลยนะ เราสามารถทำให้มัน 8 กว่าได้ เปลี่ยนยางในเบาก็จบแล้ว อย่างอื่นก็ไม่ต้องแต่งอะไรแล้วนะครับผม ถือว่าคุ้มค่ามากมายเลย ในราคาทั้งหมดนี้ 47,900 บาทเท่านั้น ในราคาเงินสด แต่ว่าถ้าราคาเงินผ่อนนะครับผมตามออนไลน์คุณอาจจะตกใจแน่นอนครับ ค่าทำให้เราผ่อนเนี่ยค่าดอกเบี้ยมันแพงมาก มันจะบวกไปอีกประมาณ 5,000 บาทนะครับผมราคาเงินสดอยู่ที่ 47,900 บาทเท่านั้น ถามผมว่าเป็นยังไงนะครับผมคุ้มค่ามากๆเลยในการเริ่มต้น ถ้างบคุณถึงขนาดนี้นะครับผมไม่ต้องไปซื้อรถ ตัวรองที่คุณอีกหน่อยก็ต้องมาแต่งนู่นแต่งนี่นะครับผมอ๋อไปอัพสเตอร์นะไปอัพคาสเซ็ตไปอัพเกียร์เดี๋ยวก็เปลี่ยนล้อคาร์บอนไปเปลี่ยนล้อคาร์บอนทีหนึ่งก็15,000แล้วนะครับผมสำหรับดิสเบรกถูกสุดในยุคนี้ ตัวนี้ถือว่าครั้งเดียวจบคุ้มค่ามากมาย เริ่มต้นที่ดี ใช้ไปเรื่อยๆ เสพจนกว่าจะติดแล้วติดอีกค่อยอัพทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้น อันนั้นก็แล้วแต่ความพอใจของคุณนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับผมครับลากันไปก่อนนะครับผมขอฝากตัว JAVA VOLATA ตัวนี้ด้วยนะครับผมตัวใหม่ล่าสุดจาก Java ถ้าชอบก็สามารถกด inbox มาคุยกันได้เลยสินค้าพอมีนะครับผมลืมบอกสีว่าจริงๆแล้วมันมีหลายสีแต่ว่าล็อตนี้ล็อตแรกประเทศไทยมาแค่สีนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมีสีอื่นเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันลากันไปก่อนครับอย่าลืมกด subscribe นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ